Breaking Now 17 นาฬิกากับพิมพนิษฐ์ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเตรียมประชุม JBC ไทยลาว หารือ 4 เรื่องหลัก นายเสข วรรณเมธี อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าพลเอกธนศักดิ์ ปฏิมาประกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเตรียมเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ครั้งที่ 19 ที่นครเวียงจันทน์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 มกราคมนี้โดยทั้งสองฝ่ายจะหารือและให้ความสำคัญกับการหารือ4เรื่องหลักคือการพัฒนาพื้นที่ชายแดนรวมทั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมขนส่งและการเชื่อมโยงในภูมิภาครวมถึงเส้นทางรถไฟจีนลาวไทยการระดมทุนของลาวในตลาดทุนไทยและความร่วมมือด้านแรงงาน นางฮิลลารีคลินตันกล่าวว่าไม่ควรคว่ำบาตรอิหร่านเพิ่ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนางฮิลลารีคลินตันซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในปี 2559 กล่าวว่ามาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมต่ออิหร่านของสภาคองเกรสจะสร้างข้อแก้ตัวให้อิหร่านและทำให้รัสเซียและจีนถอนตัวจากการเจรจานิวเคลียร์อิหร่านที่กำลังดำเนินอยู่ซึ่งเธอมองว่าเป็นความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์อย่างร้ายแรงของสหรัฐ ช่วงต่อไปพบกับ Sport Now ค่ะ